รัฐบาลนี้ไม่ได้ทำแค่ประชานิยม ไม่ได้ทำแค่เพื่อการซื้อเสียง รวมไปถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ต GDP โตมา 1.8% เฉลี่ย 10 ปีที่ผ่านมา บ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง เราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา แต่เราล้าหลังประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ถ้าเราไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ผ่านนโยบายต่างๆ ที่เราได้แถลงไปแล้ว ผมเชื่อว่าเราจะไม่สามารถยกระดับตรงนี้ขึ้นมาได้ เราไม่ได้ดูแค่ดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเดียวซึ่ง ผมเรียนนะครับ ว่า 540,000 ล้านนี่เป็น one time เป็น one time นะครับกำลังปรับปรุงอยู่ว่าอาจจะลดลงมา ถ้าเกิดใครสามารถให้ definition กับผมได้ว่าคนรวยไม่ควรได้ ใครคือคนรวย คนรวยวัดด้วย wealth หรือวัดด้วย income เราจะ cut off ที่ตรงไหน ผมยินดีรับฟังครับ อายุ 16 ปี ใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน เพราะต้องการให้มีการหมุนเงินโดยเร็ว เอาไปใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชน จะเป็น 4 ตาราง จะเป็น 4 กิโลเมตร หรือจะเป็นแต่ละอำเภอก็กำลังพิจารณาอยู่ แต่เราไม่ต้องการให้เขาแลกเป็นเงินสด แล้วเอาเงินสดมาใช้ในเมืองใหญ่ๆ เราต้องการให้เขาไปกระตุ้นเศรษฐกิจภูมิภาคด้วยเหมือนกัน รวยกระจุกจนกระจาย จะได้ไม่อยู่แต่ที่เชียงใหม่ภูเก็ตกรุงเทพ เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจภูมิภาคด้วยเหมือนกัน เป็น one time นะครับ ไม่ใช่งบผูกพัน นโยบายต่างๆ หลาย ๆ อันที่เป็นใช้คำว่าประชานิยมแล้วกัน ผมเองผมก็ไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่หรอก บางงบประมาณผูกพันปีหนึ่งหลายแสนล้านและผูกพันระยะยาวด้วย อันนี้เป็นนโยบายหนเดียวทำหนเดียว ผมมารับฟังอยู่แล้วว่าจะมีการปรับตรงนี้นะครับ ก็กำลังจะหาใช้คำว่าอะไรคำจำกัดความที่เหมาะสม แล้วก็เป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายว่าคำว่าคนรวยเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็น้อมรับคำแนะนำของท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว ว่าควรที่จะเจาะจงมากขึ้นนะครับ บางภาคส่วนที่ไม่เดือดร้อนก็อาจจะไม่ต้องรับนะครับก็รับฟังอยู่นะครับพิจารณาแล้วครับก็คงคิดว่าไม่เอาครับคงจ่ายรวดเดียวเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็อยากจะกระตุ้นทีหนึ่งให้เม็ดเงินมันใหญ่นะครับ จะได้ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริง ก็กำลังต้องดูอยู่ครับ
จะทันไตรมาสแรกไหมครับ
พยายามทำให้เร็วที่สุดครับเดี๋ยวขอประชุมก่อนให้ไหมเพราะว่าคำถามนี้มันมาเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวพูดไปก็เดี๋ยวจะเจอความสับสนอีก